ตอนนี้ผ่านหน้าของกองอำนวยการเวทีกลางไปนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ เรือจากชุมชนวัดกุดคูณหนึ่งด้วยค่ะ
สวยงามตระการตามากนะคะสำหรับลำที่หนึ่งนะคะจากวัดกุดคูนนะคะ กุดคูนหนึ่งค่ะ
ตอนนี้คณะกรรมการนะคะก็จะให้รางวัลนะคะเรือแต่ละประเภทนะคะที่ผ่านไปนะคะเทศบาลนครของเรานะคะได้จัดงาน เทศกาลออกพรรษานะคะมีกิจกรรมหลากหลายเลยทีเดียวสำหรับปีนี้นะคะจันนะคะทั้งหมด 1,500 ที่นั่งเลยทีเดียวลำที่สองค่ะจากชุมชน
ลำแรกผ่านกองอำนวยการเรามาแล้วนะคะ ค่ะสำหรับลำที่สองนะคะเป็นชุมชนวัดกุดคูณสองค่ะปรบมือต้อนรับวัดกุดคูณสองค่ะ กองเชียร์อยู่ที่ไหนคะวัดกุดคูณสองค่ะ
เชียร์หนาแน่นมากเลยนะคะ FC วัด
ค่ะ
สองนะคะ
สำหรับวัดกุดคูณสองนะคะเป็นเรือไฟประเภท
พูดหนึ่งอยู่มองหนาปโนใจบ่
ตะเกียง ขนาดยาว 16 เมตร สูง 6 เมตรค่ะ
ล็อกไปหน่อยบ่
ใช้จำนวนตะเกียง
ล็อกกันบ่
1,500 ดวง ค่ะซึ่งจะ เป็น เรือไฟประดับแล้วค่ะปรบมือต้อนรับชุมชนวัดโรมันคาทอลิกค่ะ เป็นกำลังใจให้วัดโรมันคาทอลิกค่ะผ่านหน้ากองอำนวยการไปยังประรำพิธีนะคะตอนนี้เป็นเรือไฟประเภทตะเกียงค่ะจากชุมชนวัดโรมันคาทอลิกค่ะ ขนาดความยาว 16 เมตร สูง 6 เมตรจำนวนตะเกียงที่ใช้ไม่ต่ำกว่า 1,500 ดวงค่ะ เป็นเรือสุพรรณหงส์นะคะมีช้างพลายณทองนั่งคุกเข่าอยู่ด้านหน้าของเทียนค่ะซึ่งมีฐานดอกบัวรองรับและมีช้างพลายเงินนั่งคุกเข่าอยู่ตรงหน้าต้นเทียน มีฐานดอกบัวรองรับนะคะซึ่งเป็นประเพณีไหลเรือไฟของจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เรือไฟลำที่3นะคะกำลังแล่นผ่าน ปะรำพิธีนะคะเป็นจุดที่ท่านประธานและคณะกรรมการได้ให้คะแนนค่ะ
ก็มีความเชื่อนะคะว่าไฟ เทพเจ้าองค์หนึ่งนะคะในสมัยโบราณ ชื่อว่าเทพอัคคี มีฐานะรองจากพระอินทร์นะคะสามารถเผาผลาญสิ่งชั่วร้าย
สู่กองอำนวยการนะคะ เรือไฟลำที่4แล่นมาแล้วนะคะจากชุมชนโรงเรียนเทศบาล3สามัคคี3ค่ะปรบมือกำลังใจให้กับชุมชนโรงเรียนเทศบาล3สามัคคี3ค่ะ FC อยู่ที่ไหนคะ กำลังใจค่ะ
คือสาย
เป็นเรือไฟประเภทตะเกียงค่ะขนาดความยาวสูงถึง 18 เมตร
อ่ามันแค่เอียงเอียงหรือว่าไง เอียงเนาะ
สูง 6 เมตรนะคะยาว 18 เมตรค่ะ
บ่เป็นน้ำสีเขามันเอาไปซอยไปเห็นลอยน้ำไปซอยไปเห็น
จำนวน ใช้ไม่ต่ำกว่า 1,500 ดวงเช่นเดียวกันค่ะ
เอียงเลย
เป็นรูปจำลองเรือสุพรรณหงส์นะคะ
มันเอียงเนี่ยนี่ หรือเอียงหรือแม่นมันอันนั้นโอ้เขาโอ้บ่แม่นสงสัยอันเขาสิ
มีรูปช้างลิงและ ตำนานของพระพุทธเจ้าตามพระพุทธศาสนา
ให้มันตั้งแนวนั้น
ครับมัน
ของเรานะคะ
บ่แม่นสงสัยอันนั้น
เอียงแน่นี่แหละครับเอียงแน่นี่แหละเพราะมันเป็น
นะ บ่แม่นบ่
ภาพ
สาม
แม่นเอียงเขาสิ
ตอนที่
มันเป็นสามเหลี่ยมกัน
ปรับไง
พระพุทธเจ้า
แน่นะครับ
บ่แม่นเขาสิปรับอันนั้นไงลัง
ออกธุดงค์ในป่านะคะเพื่อหนีความวุ่นวาย
หันเรือ
หันเรือ
ในกลุ่มผ้าเหลืองนะคะที่ถกเถียงกัน
เอียงอยู่เลย
เอียงอยู่
ในกลุ่มของพระสงฆ์นะคะ
หรือว่าเรือเพิ่นเอียงจังซั่น
มีช้างและลิงมาเป็นผู้
เห็นบ่ตรง
อุปถากนะคะ เพราะในการเข้าป่าครั้งนี้นั้น
เอาเขามาปรับดีนะ
มีพระผู้ติดตามลิงจึงได้ใช้น้ำมัน
เอียงอยู่บ่เอียงได้เนาะ
น้ำผึ้ง
บ่เอียงครับบ่เอียง
มาถวายและช้าง
เอียงเนาะ
คือเพิ่นตั้งเอียงจังซั่นแต่เก่า
ได้นำดอกบัวมาถวายพระพุทธเจ้าในครั้งนี้ค่ะ
หรืออาจจะตั้งเอียงแบบนั้น
เรือไฟลำที่ 4 ค่ะจากชุมชนโรงเรียนเทศบาล 3 สามัคคี
เรือเนาะเรือมีปัญหา เอาเรือ
3นะคะกำลังแล่นผ่านกองอำนวยการไป
เราก็มาไกลๆฟัง
มาไว้ใช่ไหม
ปารัมพิธีนะคะเป็นจุดที่คณะกรรมการ
หมู่จนมาไล่แหละ
และท่านประธานแขกผู้มีเกียรติได้รอชมตรงจุดนั้นนะคะ
แต่ว่าเรามา สองลำเด้
และตามมาติดนะคะเป็นเรือไฟลำที่ 5 ค่ะ
มัน
เรือไฟลำที่ 5 ค่ะปรบมือต้อนรับชุมชนโรงเรียนเบญจมมหาราช
มีปัญหาในการควบคุมเรือ
1ค่ะ กองเชียร์ค่ะเบญจมมหาราช 1ค่ะ เป็นเรือไฟประเภทตะเกียงค่ะ
นั่นนี่คนควบคุม
สวยงามอลังการมากนะคะ
เหมือน
ค่ะ
เรือ
ขนาดความยาว 18 เมตรค่ะสูง 6 เมตรนะคะจำนวนตะเกียงที่ใช้ไม่ต่ำกว่า 1,500 ดวงนะคะเป็นจำลองพญานาคสามเสียนพญามารช้างคีรีแม่ธรณีและตำนานพระพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนาค่ะ
แม่มันต้องตรงยิงยิงยิงมา แม่ โอ้สวยค่ะ แต่นี่มามูกันตั้งเดินลำมาที่เลยกันเนี่ยมา
ค่ะซึ่งจะเป็นภาพพระพุทธเจ้า
ไปก่อนแล้ว
ในช่วงของการปราบมารนะคะในตำนานพระพุทธศาสนานะคะ
เจ็ดจะมาเจ็ดจะมาหนึ่ง แซงเลยมันจะมาหนึ่ง
ค่ะเรือไฟลำที่ 6กำลังแล่นผ่านกองอำนวยการค่ะ เป็นเรือไฟ โรงเรียนเบญจมมหาราช 4ค่ะ ปรบมือต้อนรับโรงเรียนเบญจมมหาราช 4ค่ ค่ะเป็นเรือไฟลำที่ 6 นะคะ จากชุมชนโรงเรียนเบญจมหาราช
นี่ลำ นั่นกำลังมา
หาแซงหาแซงครับซีนี่ยังพันได้ไป
ด้านหน้ากองอำนวยการแล้วนะคะชุมชนโรงเรียนเบญจมหาราช
มีปัญหามันมีปัญหาเรื่องเรือครับ
4 ค่ะ
ครับมันบ่ไปครับ
และจากชุมชนโรงเรียนเบญจมหาราช
มีปัญหาเรื่องเครื่องเรือ
4นะคะกำลังแล่นผ่านกองอำนวยการนะคะไป ยัง ปรำพิธีนะคะ ซึ่งจุดนั้นจะเป็นจุดที่คณะกรรมการให้คะแนนค่ะ
ครับขณะนี้ บ่ได้ ถ่ายเลย
นี่เด้นี่เด้ลำ
นี่
ค่ะและตามมาติดๆนะคะเป็นชุมชนโรงเรียนเทศบาลบุรพาอุบล2ค่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ค่ะเรือลำที่7นะคะเรือไฟลำที่ 7 ค่ะ
ครับขณะนี้เป็น
ผ่านจากกองอำนวยการนะคะกำลัง
เรือ
แล่นผ่าน
ไหลเรือไฟของเบญจมาสีของชุมชนเบญจมาสี
ปรำพิธีนะคะเป็นจุดที่คณะกรรมการให้คะแนน
กำลังผ่านหน้า
ท่านประธานในพิธี
กำลังผ่านสวยงามมากเลยพี่น้อง
ตลอดจน แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะรอชมอยู่ที่นั่น
โอ้ฟ้าเหลืองเป็นไฟแสงสีให้โอ้สุดยอด สวยสวย โอ้ยที่หลัง
ค่ะลำที่7นะคะ ลำที่7จากชุมชนโรงเรียนเทศบาลบุรพา2ค่ะ ค่ะปรบมือต้อนรับค่ะลำตา ชุมชนโรงเรียนเทศบาลบุรพา2อุบลค่ะ
สวยอ่ะ โอ้ยเอาเรื่องพิษ
ค่ะสำหรับลำที่7นะคะ จะเป็นจำลองเรือสุพรรณหงส์นะคะมีทหารรักษาพระองค์2นายนะคะและมีพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่7นะคะเป็นจำลองค่ะและมีรูปฉัตรเป็นมิ่งมงคลนะคะ กำลังแล่นผ่านกองอำนวยการและกำลังจะผ่านปรำพิธีนะคะเป็นจุดชมเรือและเป็นจุดให้คะแนนในบริเวณลำน้ำมูลค่ะ
แล้วลำที่7ค่ะ ลำที่7ตำบล
ประชาสัมพันธ์ค่ะของรถโตโยต้านะคะหมายเลขทะเบียนกไก่ทง6955อุบลราชธานีไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำมูลแม่น้ำชีแม่น้ำโขงแม่น้ำเมย จังหวัด ก็จะเป็นอุบลราชธานีนครพนมหนองคายนะคะจังหวัดเลยนะคะ ความเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทนะคะเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทและพระพุทธเจ้าห้าพระองค์อันได้แก่ พระ พระโพนะพระโกนะพระมโนพระกัสสโป พระโคนโมพระ
แม่ งาม
เป็นการบูชาคุณพระแม่โพสพ
ไปแบบ
เป็นการบูชาคุณพระ เป็นการบูชาบารมีตามบารมี
ถ้าถามว่ามัน
การบูชาดวงวิญญาณของบรรพบุรุษด้วย
เป็น
เป็นการขอ
เอียงเนาะ
ขอบคุณค่ะ
มันล่มมา
เรา ที่จะต้องในน้ำหรืออากาศ
ตั้งเรือ
อยู่ได้แบบ
มันสูงนะมันเนาะไอ้มันเสามันสูงนะ
ปกติ ได้ของเรานะคะโดยเฉพาะแม่น้ำ
มันก็ล่ม เออ
เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพี่น้องเราชาวอุบลราชธานีนะคะ
มันแรงเนาะมันต่างเนาะมันสูง
เป็นแหล่ง
เรือไฟลำที่8นะคะกำลังแล่นผ่านค่ะ กองอำนวยการนะคะและวิ่งผ่านไปยังปะรำพิธีค่ะเป็นจุดที่คณะกรรมการได้ให้คะแนนนะคะ
พญานาคพ่นไฟด้วย พญานาคหรือมังกร พญานาคหรือมังกร
ด้านหน้าของหัวเรือนะคะมีพ่นไฟนะคะและประดับธงสวยงามตระการตาค่ะ
จากหน้าพ่นไฟหรือเปล่าคะ หลังลำน้ำมูลของเราเลยทีเดียวนะคะสวยงามมากเลยขอเสียงปรบมือ
พญานาคพ่นไฟค่ะ ปรบมือต้อนรับให้กับเรือไฟลำที่8นะคะชุมชนหลังโรงเรียนเยาวเรศ1ค่ะ
ครับตอนนี้ เยาวเรศ กำลัง มา แต่ละลำสวยงามครับพี่น้องในการประกวดไหลเรือไฟประเภทตะเกียงของ เทศบาลนครอุบลราชธานีสำหรับปี2566
ลำกำลังมา
เป็นเมื่อการ
จริงกำลังมานี่สวยเลย
จาก ตัวจริงในสามคือกัน
และเรือไฟลำที่ 9 นะคะกำลังเคลื่อนมานะคะ
ต่อไปลำที่เก่ากำลังผ่านหน้า
ใกล้จะถึงกองอำนวยการแล้วนะคะ กองเชียร์ค่ะสำหรับเรือไฟลำที่ 9 นะคะ เคลื่อนมาถึงบริเวณกองอำนวยการแล้วนะคะเป็นเรือไฟจากชุมชนพนมหนึ่งนะคะ หรือว่าวัดสุทัศน์นะคะ จากหัวเรือเป็น ในตอนที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จออกผนวชนะคะ
เรือไฟ
ค่ะและตามมาติดๆนะคะด้วย เรือไฟลำที่ 10นะคะ ค่ะมีความยาว 55 เมตรนะคะสูง 4 เมตรค่ะจำนวนตะเกียงที่ใช้ 1,200 ดวงนะคะปรบมือให้กับชุมชนถนนพนม2ด้วยค่ะเรือไฟลำที่ 10 ค่ะ
แล้วก็จะตามมาด้วยเรือไฟลำที่ 11 นะคะ จากชุมชนวัดสุปัตนารามวรวิหารค่ะ
ค่ะเรือไฟลำที่
ผ่าน
10 นะคะเป็นเรื่องราวของเทวดาเกาะอยู่เบื้องหน้านะคะมีช้างปัจจัยหน้านะคะและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเป็นเรื่องราวของพระอานนท์นะคะซึ่งเป็นพระอรหันต์อีกหนึ่งองค์นะคะ
ผ่านไปเรือที่ ฝ่าครับพี่น้อง สวยงามมาก
กำลังใจกันนะคะ
ทีนี้นะคะเรือที่ส่งเข้าประกวดของเทศบาลนครของเรานะคะทั้งหมด13ลำด้วยกันค่ะทั้งประเภทตะเกียงและก็ประเภทไฟฟ้าค่ะ เรือที่ผ่านหน้ากองมีการไปจากชุมชนวัดสุปัตนารามวรวิหารค่ะขอเสียง ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับชาวเรือของเราด้วยนะคะ เป็นเรือไฟประเภทตะเกียงค่ะขนาดลำยาว 15 เมตรสูง 4 เมตรนะคะจำนวนตะเกียงที่ใช้ 1,100 ดวงนะคะ
เรือไฟลำที่10
ที่
10อะไรนี่
เห็นอยู่ที่บริเวณลำเรือนะคะก็เป็นพระนันโทปนันตนาคราชนะคะเป็นพระมหาโมคคัลลานะนะคะพระอัครสาวกเบื้องซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ สมัยพุทธกาลนะคะนันโทปนันตนาคราช
ค่ะ และตามมาติดๆค่ะลำที่ 12 ค่ะพี่นีน่าค่ะ เดินทางมาถึงกองอำนวยการแล้วค่ะจากชุมชนโรงเรียนมวลที่วัดศรีอุบลรัตนารามค่ะเรือไฟลำที่ 12 ค่ะกองเชียร์ค่ะเป็นเรือไฟมีขนาดยาว 15 เมตรสูง 4 เมตรค่ะประดับตะเกียง 1,100 ดวงค่ะเป็นเรื่องราวของควานช้างนั่งบนเกวียน และช้างนาราคีรีค่ะ
ค่ะและลำสุดท้ายนะคะ lucky number ค่ะลำที่ 13 ค่ะจากชุมชนศาลากลางบ้านหมู่ 3นะคะตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนมา
ค่ะปรบมือต้อนรับค่ะปรบมือต้อนรับให้กำลังใจกันด้วยค่ะ
เป็นเรือไฟประเภทตะเกียงค่ะขนาดความยาว 15 เมตรสูง 4 เมตรนะคะจำนวนตะเกียงที่ใช้ 1,100 ดวงค่ะเป็นเรือสุพรรณหงส์นะคะมีพระพุทธเจ้านะคะนั่งแสดงธรรมเทศนานะคะโปรดพระอุบลวรรณาเถรีและพระเขมาเถรีนะคะ
ค่ะเคลื่อนผ่านมาถึงกองอำนวยการแล้วค่ะ ค่ะเป็นเรื่องราว ด้วยความดีพระหฤทัยเมตตาขององค์พระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงธรรม โปรดพระเขมะเถรี อัครสาวิกาเบื้องขวาผู้เป็นเลิศทางปัญญาและพระอุบลวรรณาเถรีอัครสาวิกาเบื้องซ้ายผู้เป็นเลิศทางอิทธิปาฏิหาริย์นะคะเพื่อนำธรรมที่ได้จากองค์ พระพุทธเจ้าไปเผยแพร่ให้กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้รับทราบในเนื้อความของพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นสืบไปนะคะก็เป็นประเพณีอันงดงามนะคะ และเป็นเรื่องราวของพระพุทธศาสนานะคะที่ถ่ายทอดมาทางเรือไฟนะคะซึ่งขณะนี้นะคะเรือไฟลำที่ 13 นะคะได้ เดินทางมาถึง ปรำพิธีบริเวณด้านหน้านะคะ ก็ เป็นจุดที่คณะกรรมการได้ให้คะแนนเรือไฟลำสุดท้ายแล้วค่ะ ตลอดจนท่านประธานในพิธีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ และพี่น้องชาวอุบลนะคะได้รอชมเรือไฟของเราทั้งหมด 13 ลำนะคะได้